พวกแมงดาโสโครกแอดพีกาซัส บักพิทักษ์ชาติเปรตโคตรพ่ออีแพลวอีกะหรี่เท่าไหร่ บักโทนี่ อีดีแตก บักเจียขี้หี อีหนุ่ยสถุนจงส้นตีน บักน้อยหัวควย อีเอปาริฉัตร ลิมฟาร์มาซูติคอล แอดหัวหิน สัตว์เดรัจฉานพวกมึงนี่นะ กูไม่มีวันปล่อยพวกมึงเด็ดขาด พวกมึงกุข่าวว่ากูเป็นฆาตกร พวกมึงแน่ใจแล้วใช่ไหม คือกูไม่รู้หรอกนะ ว่าอีฆาตกร อีฆาตกร อีฆาตกรนี่ที่มึงจิกช็อตของอีนางเอกกำมะลอนี่มาจิกกูเนี่ยนะ กูจะบอกไว้เลยนะ ว่ากูไม่ใช่ฆาตกร ผู้หญิงอย่างยายเพ็ญนีสอนชัยนี่นะ ชั่ว101เจ็ดย่าน กูไม่รู้หรอกนะว่ามันเริ่มความชั่วนี่มาตั้งแต่ตอนไหน แต่ที่แน่ๆตั้งแต่กูจำความได้จนวันตาย มันก็ยังไม่เลิกชั่ว ไม่รู้ว่ามันไปก่อกรรมทำเข็นไปสร้างเวรสร้างกรรมกับใครมามั่ง กูก็ไม่รู้ แต่มาตายกับกู กูต้องเสียเงินเป็นแสนจัดงานศพให้กับผู้หญิงคนนี้ กูบอกไว้เลยนะ กูยอมไม่ได้ กูยอมความไม่ได้ กูจะกลับไปไล่ล่าหาความจริง สืบสาวหาความจริง ลากพวกมึงมาติดคุก ไปแดกข้าวคุกกัน มึงอย่าหวังนะว่าพวกมึงจะรอด การที่มึงกุข่าวว่ากูเป็นฆาตกรเนี่ยนะ ฆ่ายายเพ็ญเนี่ยนะ กูมีทั้งทีมแพทย์ โรงพยาบาลสัมประสิทธิผสม คนที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ให้กู แล้วกูจะไปสาวลากไส้กับอีจอยกับบักกี้ ลูกน้องสาวยายเพ็ญอยู่ที่บ้านดงบัง กูจะสาวลากไส้มันแน่นอน เพราะเรื่องนี้กูไม่ยอม กูยอมให้ไม่ได้เด็ดขาด ไปชั่ว สารพัดที่จะเลว ติดหนี้ติดสินเขาไปทั่ว แต่มาตายกับกูเนี่ยนะ แหม เบื้องบนเขาก็รู้เนาะ ว่านอกจากกูและนาโอมิ ก็คงไม่มีใครที่จะเผาผีจัดงานศพให้กับยายเพ็ญนีสอนชัย ก็เลยเลือกที่จะมาตายกับกูไง ให้กูจัดงานศพให้ ก็ไม่เป็นไร แต่อยู่ๆจะมาใส่ร้ายป้ายสีกูกะจะไม่ให้กูมีที่ยืนนี่นะ ไล่จิกหีแตดกูไปทั่ว ไล่ล่ากูไปทั่วนี่นะ ลากสังคมเข้ามาเกี่ยวนี่นะ กูจะบอกไว้เลยนะ สังคมเศษสวะโสโครก ถ้าไม่พัฒนาตัวเอง ถ้าจะย่ำอยู่กับที่ ถ้าอยากจะเป็นขี้ตีนเขาไปจนวันตาย กูก็ไม่สน กูเอาส้นตีนเขี่ยทิ้ง แล้วกูสาวไปถึงโสโครกตัวไหน กูฟ้องพวกมึงลากเลือดทุกตัว กูจบยากจริงๆเรื่องนี้ แล้วจบที่ศาลโลกเท่านั้น กูจะบอกมึงไว้เลย ว่ากูไม่มีวันให้อภัยสัตว์เดรัจฉานพวกมึง บักเจี้ยว เรื่องที่มึงคุกคามทางเพศกูนี่นะ กูยังไม่ได้ไปแจ้งความ ถ้ายังไม่ไปแจ้งความนี่ แสดงว่าอายุความมันก็ยังไม่หมดอายุ ปีหน้าเหรอกูไล่กระทืบมึงแน่นอน ต่อให้มึงปิดเฟซกู หนีความจริง บล็อกไลน์กู แต่เก็บไลน์เอาไว้ นัดแชท เย็ดกับมัน มึงนึกว่ามึงจะได้เย็ดกูเหรอ แมงดาโสโครกอย่างมึงนี่นะ เสียบแต่หีกะหรี่ แล้วไปเสียบหีอีจิ๋มต่อ โอ้ยมันพะยะค่ะ ไม่รู้ว่าหีกะหรี่ตัวไหนมั่ง ตั้งแต่มันไปเป็นแมงดาคุมซ่องอยู่ที่นั่น แล้วมันก็ไปเสียบหีอีจิ๋มต่อ อีจิ๋มก็ดูดเลียต่ออีก โอ้ยแซ่บค่ะ บอกพีทบอกพี กูมีรูปโคตรพ่อมึง แล้วก็รูปลุงมึง บอกปาลบ บอกส้นตีนติ่งนี่นะ กูจะประจานมันนี่นะ เพื่อนกูก็มี พรรคพวกกูก็มี กูจะเอาให้พวกมึงได้คุมปิ๊บเดินเลย มึงจำเอาไว้ มึงทำเหี้ยระยำอะไรกับกู กูไม่ว่า หัวเราะมีความสุข แล้วถ้ากูเล่นคืนนี่นะ มึงอย่าโวยละกัน มึงเตรียมตัวรับมือไว้เลย กูจบยาก